คลิปนี้นะคะหยกจะมา sharing ประสบการณ์ตรงนะคะ ตอนที่หยกเนี่ยเป็นมือใหม่หัดเทรดแล้วก็เพิ่งหัดใช้ EA ใหม่ ๆ เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นมือใหม่หัดเทรดนั่นแหละ แล้วก็อ่อนประสบการณ์นะคะ ถึงแม้ว่า EA อันนั้นนะคะ จะดีของคนอื่นเนี่ยทำกำไรได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าทำไมพอร์ตของหยกเนี่ยแตกทำไมถึงพอร์ตแตกนะคะ วันนี้หยกจะมาแชร์ประสบการณ์โค้ชเตือนแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่เชื่อโค้ชเนาะเหตุการณ์ก็คือในต้นปี 2024 นะคะหยกก็ run EA นะคะ ซึ่งทำกำไรได้ดีมากเลยนะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะ เราก็ไว้ใจ แล้วดอดาวเนี่ยต่ำมากนะคะ ดอดาวเนี่ยไม่เกิน 1%นะคะ อย่างมากที่สุดก็ที่เห็นเนี่ย 5%อย่างเงี้ยนะแล้วก็ทำกำไรมาได้เรื่อยๆนะคะ ต่อเนื่องแต่กำไรไม่เยอะหรอกนะคะ เพราะว่าเราใช้ทุนแค่ 1,000 ดอลลาร์นะคะ โดยการเทรดด้วยพอร์ตเซนก็คือ 100,000 เซนนะ ในความที่เราเนี่ยอ่อนประสบการณ์นะคะ เราก็เห็นว่ามันทำกำไรได้สม่ำเสมอนะคะ ดอดาวก็ต่ำเราเห็นว่ามันทำกำไรได้เสถียร เราเห็นว่ามันปลอดภัย เราก็ชะล่าใจนะคะ เราก็เบิ้ลหลอตค่ะ คูณ 3 เข้าไปนะคะ คูณ 2 ยังไม่พอนะคะ ยังอยากได้กำไรเยอะกว่านี้อีกนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วว่ามันปลอดภัยนะคะ ก็คูณ 3 เข้าไปนะคะเหตุการณ์มันก็เป็นปกติดีนะคะประมาณ 1 เดือน 2 เดือนนะคะ แล้วมันมีช่วงเหตุการณ์ที่มันเป็น worst case นะคะ เป็นเหตุการณ์สงครามนะคะ เมื่อต้นปี 2024 ทำให้ราคาทองเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นจาก 1,900 ไป 2,000 จาก 2,000 ไป 2,100 2,100 ไม่พอไป 2,200 2,300 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ราคาปรับขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยพอร์ตของเรานะคะ แทนที่ตอนแรกเนี่ยทุนเนี่ยมีอยู่แค่ 1,000 ดอลลาร์นะคะ แต่เราเนี่ยได้ไปเบิ้ลหลอตนะคะ จากที่ออกแค่ 0.01 นะคะ ไปเบิ้ลหลอตเป็น 0.03 คราวนี้นะคะ ปกติเนี่ยถ้าพอร์ตของคนอื่นนะคะ หรือพอร์ตของ master เองเนี่ยเขา MM นอกพอร์ตนะคะเขาเติม 1 เท่าเนี่ย ภายใน 17 วันนะคะ พอร์ตก็ EA เนี่ยก็สามารถทำกำไรกลับมารวบกำไรกลับมาได้ภายใน 17 วันก็รอดแล้ว แล้วก็ run EA ต่อได้แบบสบายใจไม่มีอะไร เพราะว่าเป็นพอร์ตที่เราเนี่ยวางแผนเอาไว้ว่าเราจะ MM นอกพอร์ตก็คือ SL ที่ 100%เลยนะคะ การ SL ของ Martingale เนี่ยคือ SL ด้วยจำนวนเงินในพอร์ตเลยนะคะ แต่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ในเมื่อเราอะไปคูณหลอตนะคะ เป็นคูณ 3 นะคะ คูณ 3 เท่า ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราติดลบอะมันเลยติดลบหนัก ถ้าเราจะให้พอร์ตเนี่ยกอบกู้กลับมาได้เหมือนพอร์ตคนอื่น หรือพอร์ต master เนี่ย เราจะต้องเอาเงินนะคะสำรองของเราในนอกพอร์ตเนี่ยเติมเข้าไปถึง 3 เท่า แทนที่จะเติมแค่ 1 เท่านะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอร์ตคนอื่นรอดหมดเลยนะคะ แต่พอร์ตของเราเนี่ย พอเราเห็นตัวเลขที่มันติดลบหนักๆ แล้วเราอะใจคอไม่ดีนะคะหนึ่งคือ panic นะคะใจคอไม่ดีสองคือหาเงินมาเติมไม่ได้ เพราะว่าเราอะไป overtrade ถึง 3 เท่า เราต้องหาเงินมาอีก 3 เท่าคือ 3,000 ดอลลาร์เนี่ยเพื่อมาเติม เนาะตอนนั้นเนี่ยเราทำแบบนั้นอะ2พอร์ต เพราะฉะนั้นอะเราอะต้องหาเงินมาเติมอะถึง 6,000 ดอลลาร์นะคะ ตอนนั้นไม่ไหวจริงๆ หาเงินไม่ทันจริงๆนะคะ สุดท้ายเนี่ยเลยต้องแก้ปัญหาโดยการหยุด EA หยุด EA แล้วมาแก้เองนะคะ คราวนี้ ในเมื่อเราเป็นมือใหม่เนี่ย เราก็แก้ไปแก้มา hedging ไป hedging มาแก้ไปก็ปวดหัวไปเครียดไปนะ แทนที่จะอยู่ชิวๆแบบสายนักลงทุนให้เงินทำงานใช่ไหมกลายเป็นต้องมา แก้ปัญหาแก้พอร์ตแล้วก็เครียดรายวันเนาะว่าเมื่อไหร่มันจะกลับตัวเมื่อไหร่มันจะย่อเมื่อไหร่จะแก้ได้นะพัวพันติดอยู่อย่างนั้นอะ ซึ่งตรงนี้คุณต้องมีแผนในใจว่าถ้ามัน worst case เนี่ยคุณจะทำยังไง เนาะคุณจะยอม cut หรือคุณจะ มีเงินสำรองเพื่อเติมนะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันการทำแบบนี้มันไม่ได้ผิดนะคะ แต่ว่าเราจะต้องดูสถานการณ์ เราจะต้องมีประสบการณ์ ติดตามข่าวสาร แล้วก็มีความรู้ระดับหนึ่งนะคะ คุณถึงสามารถที่จะ apply EA หรือเบิ้ลหลอดได้นะคะ มันมีการที่แบบสามารถ เบิ้ลหลอดได้ แต่พอถึงเวลาถ้ามันเกิด worst case เนี่ย เราก็ต้องแก้ปัญหาได้กับ 2 นะคะก็คือ เบิ้ลหลอดแล้วทำกำไรได้แล้วให้ถอนกำไรมา เช่นกำไร 50%กำไร 100%แล้วถอนทุนออกมาเหลือแต่กำไร run ต่อแล้ว อันนั้นอ่ะคุณจะ เบิ้ลหลอดคุณจะซิ่งอย่างเงี้ยไม่ว่าละเพราะว่ามันเป็น เอากำไรอ่ะมาเทรดแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปที่มา sharing ประสบการณ์นะคะ ตอนสมัยเป็นมือใหม่หัดเทรดนะคะ เพิ่งเริ่มใช้ EA เนี่ยก็อ่อนประสบการณ์นะคะ ก็มา sharing ให้ทุกคนฟังค่ะ